สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ทุกวันในช่วงเวลาประมาณนี้ผมก็จะนำข้อมูลล่าสุดของน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์มารายงานให้ท่านได้รับทราบกันนะครับทั้งนี้โดยการประสานงานของฝ่ายประชาสัมพันธ์เขื่อนอุบลรัตน์นะครับที่จะมาบอกให้ทราบว่าระดับน้ำล่าสุดเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้ครับผมมายืนอยู่ที่หน้าเขื่อนอุบลรัตน์อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นเลยนะครับท้องฟ้าก็สว่างสดใสแสงแดดจ้าเลยทีเดียวนะครับ น้ำในเขื่อนอุบลรัตน์ล่าสุดในเวลา 14 นาฬิกาวันนี้ผมดูแล้วนะครับ 111% ของความจุอ่างครับ 111% ของความจุอ่างย้ำอีกทีหนึ่งนะครับในเวลา 14 นาฬิกาครับ ท่านจะเห็นว่า 111 ของความจุอ่างนี่คือมันล้นอ่างล้นเขื่อนแล้วใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเหลืออีกไม่น้อยกว่า 2 หรือ 3 เมตรนะครับกว่าน้ำที่จะล้นเขื่อนคำว่าล้นของท่านอาจจะบอกว่าเหมือนกับฝายน้ำล้นของเราที่มันล้นเขื่อนไปจริงๆไม่ใช่นะครับเขาจะมีความจุอย่าง 100% เนี่ยนะครับเขาก็มีระดับว่ารับได้เท่านี้ล่ะนะครับหลังจากนั้นเขาก็จะเริ่มทยอยปล่อยออกแล้วนะครับประมาณนี้นะครับฉะนั้นนี่คือล่าสุดนะครับ111 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ สำหรับน้ำไหลเข้าครับเมื่อวานนี้ที่เขื่อนอุบลรัตน์นี่นะไม่มีครับไม่มีฝนตกเหนือเขื่อนแล้วก็ไม่มีน้ำไหลเข้าแต่อย่างใดนะครับแต่นะครับท่านผู้ชมครับการระบายน้ำนี่ตอนนี้ก็ระบายออกไป 25 ล้าน ลูกบาศก์เมตรครับ ตามมติของคณะกรรมการเฉพาะกิจแก้ไขปัญหาน้ำท่วมจังหวัดขอนแก่นและคณะกรรมการลุ่มน้ำชีจังหวัดขอนแก่นซึ่งมีผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานนะครับก็ให้ปล่อย25 ล้านลูกบาศก์เมตรในระหว่างนี้นะครับ ซึ่งก็อาจจะทำให้ใต้เขื่อนอุบลรัตน์แถวมหาสารคามหรือว่ากาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดยโสธรนะครับได้รับผลจากการปล่อยน้ำนะครับการปล่อยนี้นะครับ25 ล้านลูกบาศก์เมตรปล่อยออกทั้งทางสปิลเวย์นะครับที่เห็น tower crane สูงๆนะครับสีเหลืองๆนี่นะครับแล้วก็ ปล่อยทั้งทางด้านผ่านเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับนั่นคือการปล่อยนะครับ25 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับสรุปแล้วนะครับก็ถือได้ว่านะครับเป็นข่าวดีของพี่น้องเหนือเขื่อนนะครับที่ตอนนี้ก็เริ่มทยอยปล่อยออกคืออย่าลืมว่าตอนนี้ใกล้เขื่อนเนี่ยนะครับพี่น้องแถวอำเภอบ้านฝางหนองเรืออุบลรัตน์เนี่ยนะครับก็ประสบปัญหาน้ำท่วมเรือกสวนไร่นาและบ้านเรือนด้วยนะครับก็จากนี้ก็ปล่อยลงไปนะครับ มาทางด้านพยากรณ์อากาศบ้างท่านผู้ชมครับ ศูนย์พยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยานะครับได้พยากรณ์อากาศว่า ขอนแก่นของเราและภาคอีสานของเรา วันพรุ่งนี้นะครับหมายถึงว่าวันที่30พฤศจิกวันที่30ตุลาคมนี่นะครับก็อากาศหนาวเริ่มมาแล้วนะครับอากาศหนาวจะเริ่มเย็นลงจากจีนนี่แหละนะครับ ส่วนฝนแทบจะไม่มีเลยนะครับฉะนั้นก็นะท่านที่ชอบฤดูหนาวท่านที่ไม่ชอบฤดูฝนนะครับก็จะเป็นข่าวดีของท่านก็แล้วกันนะก็ขอบคุณทุกท่านครับที่สนใจติดตามรับฟังวันนี้ผมมายืนอยู่ที่หน้าเขื่อนอุบลรัตน์อย่างที่ให้ท่านเห็นนี่แหละนะครับขอบคุณทางข้อมูลนะครับที่และท่านผู้ฟังที่ติดตามรับชมด้วยถ้าหากว่าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อผมจะนำข้อมูลล่าสุดของน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์แต่ละวันมาให้ท่านได้รับทราบกันนะครับจนกว่าสถานการณ์ของน้ำจะเป็นปกตินะครับสำหรับวันนี้ช่วงนี้ก็สวัสดีครับ